ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ของเดือนพฤศจิกายนซึ่งตรงกับแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบสองปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันว่า เป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นจะเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีฤกษ์ยามที่ดีนั่นก็เป็นสิริมงคล กับตัวของเราถือว่าวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภอยู่เสมอแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปมงคลในวันนั้นก็ถือว่าดวงของเราจะไม่ดีจะหยิบจับอะไรก็จะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกไปจากเคหสถานเราควรจะดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในเอิ้นท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ สำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะเปิดกิจการค้าขายก็จะขายดิบขายดีจะมีลูกน้องเข้ามาอุดหนุนทั้งหน้าเก่าและก็หน้าใหม่มาอุดหนุนกันอย่างมากมาย เรามาดูในเรื่องของการเงินของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดทั้งวันจะมีรายรับบ้างจะมีรายจ่ายบ้างตลอดทั้งวันในวันนี้ในด้านของความรัก และครอบครัวของท่านถ้าหากว่าท่านใดยังเป็นคนโสดก็จะมีคนแอบรักแอบมองท่านอยู่แต่ท่านยังไม่รู้ตัว แต่ถ้าหากว่าท่านคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะมีความสุขมีความอบอุ่นดีจะเอางานเอาการอะไรก็ทำได้มีการปรึกษาหารือคนรักของท่านนั้นก็จะให้ความราบรื่นและมีความสุขต่อไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาว จะเป็นสีที่ดีติดเนื้อติดตัวท่านจะมีอำนาจมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะคิดเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ในเรื่องของการงาน ท่านจะได้ทำงานใหม่ๆจะเป็นงานที่ดีทำแล้วจะมีความสำเร็จอย่างสูงและจะมีที่เรียกว่าชื่อเสียงอีกต่างหากงานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าคนอื่นทำยากแต่ตัวท่านนั้นทำได้ไม่ติดไม่ขัดอะไรเรามาดูในด้านของการเงิน การเงินในช่วงนี้จะไม่ติดขัดหรือว่าอาจจะติดขัดบ้างก็เล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรท่านจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่เสมอไม่ว่าท่านจะเอ่ยปากอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและท่านต้องการมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ท่านไม่ต้องกังวลอะไรในวันนี้เรามาดูในด้านของความรักในช่วงนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความสุขมากขึ้น สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมาอาจจะมีคนมาพูดมาคุยมาตีสนิทกับคุณบางครั้งนั้นก็อาจจะชักชวนให้ท่านไปทานอาหารหรือว่าไปทานข้าวด้วยกันในช่วงของวันนี้ให้ท่านสังเกตดูให้ดีจะมีคนหมายปองกับตัวของท่าน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ถ้าหากว่าท่านคิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้คุณจะทำงานอะไรจะมีความโดดเด่นกว่าใครไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือจะเป็นงานใหญ่คุณก็ทำได้ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป จะมีคนสรรเสริญคุณต่อไปในช่วงต่อไปนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารที่เรียกว่าในเรื่องของการเงินกันบ้างในช่วงวันนี้การเงินนั้นในช่วงนี้ถือว่าจะติดขัดมากหน่อยบางท่านนั้นอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีบางครั้งต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นมาใช้ก่อน เรามาดูในด้านของความรักท่านที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการพูดการจาอาจจะมีการการเข้าใจผิดกันได้ ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆไว้ ต่อไปก็จะดีเองคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ คุณจะเจอเนื้อคู่ ที่เป็นคนที่เรียกว่ามีฐานะดีและมีเสน่ห์ด้วยในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันการงานของท่านในวันนี้อาจจะต้องทำงานหนักหน่อยเพราะว่าจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานเล็กงานใหญ่แต่ละครั้งนั้นก็จะทำได้และก็จะทำผ่านไปได้ด้วยดีในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ่อยๆ หรือว่าอาจจะต้องจ่ายบ่อยครั้งบางครั้งนั้นก็อยากจะได้โน่นอยากจะได้นี่จึงทำให้ท่านนั้นต้องมีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆเรามาดูในด้านของความรักกันบ้างคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ต้องคอยเอาอกเอาใจกันบ้าง อย่าทำตัวเหินห่าง ต้องคอยเอาอกเอาใจกันไว้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดจะมีโอกาสที่คุณจะได้สละโสดในไม่ช้านี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรให้ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีคนเข้ามาช่วยอุดหนุนหรือว่าจะมีคนหนุนหลังท่านอยู่ในเรื่องของการทำงานก็จะมีความสำเร็จดีทุกสิ่งทุกอย่างจะมีกำไรถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย เรามาดูในเรื่องของการเงินท่านที่ทำการค้าขายในช่วงนี้จะขายดิบขายดีมีกำไรมากมาย เกินที่ท่านจะคิดไว้ในด้านของความรักถ้าหากว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ท่านระวังการจับผิด การพูดการจาให้ท่านระวังไว้ให้ดีมิฉะนั้นจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดยังดูเงียบเงียบอยู่ยังไม่มีอะไรหรือว่ายังไม่เจอเจอเนื้อคู่ที่ถูกใจ ในช่วงของระยะนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มีอำนาจมีวาสนาในตัวของท่าน ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ในด้านของการงานวันนี้คุณจะมีงานที่โดดเด่น จะทำงานอะไรหรือว่าทำงานใหม่ๆที่เข้ามาหาท่านในวันนี้งานของท่านที่ทำนั้นจะมีชื่อมีเสียงอีกต่างในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีคน เรียกว่ามาขอหยิบขอยืมท่านในช่วงวันนี้ท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการเงินการทองความรักภายในครอบครัวของท่านในช่วงนี้จะมีความสุขเหมือนเดิมคนที่ยังเป็นโสดอีกเช่นเดียวกันท่านก็จะมีคนที่เรียกว่าไม่รู้จักเข้ามาตีสนิทกับตัวของท่านให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ถ้าว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องการงานการงานวันนี้ท่านจะทำงานที่ดีและมั่นคง จะมีความสำเร็จด้วยคุณจะมีโชคมีลาภการงานของท่านนั้นจงตั้งใจทำต่อไปท่านจะมั่งมีเงินทองอีกต่างหากในเรื่องของการเงินในวันนี้จะเป็นเงินที่เรียกว่าหายากแต่คุณก็หาง่ายจะมีการแข่งขันกันบ้างก็มีถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับการค้าขายอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันแต่ก็สู้ท่านไม่ได้ในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักวันนี้ครอบครัวของท่านนั้นจะแลดูห่างเหินกันไปบ้างก็เพราะในเรื่องหน้าที่ของการงานอาจจะต้องมีการแยกกันอยู่สักพักหนึ่งในช่วงนี้คนที่ยังเป็นโสดจะมีความสุขอยู่กับเพื่อนฝูง จะชอบเที่ยวยังไม่อยากจะมีคู่ในช่วงนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านยิ่งขยัน ก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านทำโน่นทำนี่จับโน่นจับนี่ก็จะเป็นเงินเป็นทองไม่ว่าจะทำงานเล็กหรืองานใหญ่คุณจะมีความสำเร็จทั้งนั้นในด้านของความรักความใคร่ในช่วงนี้ในด้านความรักคนที่มีคู่ต้องระวังอาจจะมีมือที่สามเข้ามาพูดจาหรือว่ามายุยงส่งเสริมให้มีการทะเลาะกันขึ้นเกิดได้ในช่วงนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสด จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพูดมาคุยทำนองที่เรียกว่าจะมาจีบคุณให้ท่านสังเกตด้วยตัวของท่านเองให้ดีในช่วงของวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปดวงรายวันจนครบเจ็ดวันในวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี